สุขภาพดีมีสุขกับ สวพ FM เก้าสิบเอ็ด สนับสนุนช่วงโดยเวลาเปลี่ยนแต่เราไม่เคยสามแม่ครัวคุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยนสามแม่ครัวผูกพันอยู่คู่คนไทย
มาค่ะกับช่วงของสุขภาพดีมีสุขค่ะวันนี้น้องต้นหทัยรัตน์มาเป็นคุณหมอต้นให้กับพี่ปุ้ม
สวัสดีค่ะพี่ปุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
โอ้วันนี้เราก็มีการไลฟ์เนาะแต่ว่าใครที่ติดตามเราทางไลฟ์เนี่ยก็อาจจะเอ๊ะทำไมภาพแปลกๆอะไรเงี้ย
มีการไลฟ์เราต้องไม่ลืม ค่ะ แปลกๆ มุมแปลกๆ
นะ
เออแต่ก็ได้มุมที่มันแปลกตาแล้วมันก็
เออ เรานั่งกันมีคอมพิวเตอร์กั้นนะแต่เราก็ยังมองเห็นหน้ากัน
ใช่ มองเห็นค่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันจะสูงกว่านี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แล้วก็ทีมงานนะคะ ฝ่ายอาจารย์เอเขาก็มาจัดการให้
อ่าฮะ อ่าตอนนี้เราเห็นหน้าปกติจะมีร่องนิดนึงให้เราแบบว่าแหวกดูอะไรเงี้ย
ตอนนี้เราเห็นหน้ากันแบบปกติเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้ตื่นเต้นกันไปแล้วไงรอบที่แล้ว
อืม
แหวกดูแบบนี้นะคะ
นะตอนนี้เห็นหน้ากันชัดเจน
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งวันนี้คือเดือนนี้เดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่เขารณรงค์เรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่น้องต้น
อืม ใช่ค่ะพี่ปุ้มขา คือจริงๆแล้วอ่ะ
ค่ะ
คือเราต้องตระหนักอ่ะ ทุกส่วนร่างกาย มันมีโอกาสเป็นมะเร็งได้ ได้แทบทั้งสิ้นไหมคะพี่ปุ้ม
ใช่ คือมะเร็งเนี่ยมันเป็นตั้งแต่ตั้งแต่ศีรษะนะ
อืม ใช่ค่ะ
ยันไล่ตุ๊ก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 ลงไปถึงปลายเท้า
ใช
ผิวห่นังผิวหนังสมองตับไตไส้พุงอูเป็นได้ทุกส่วน
แม้กระทั่งน้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ภายในนะคะ
อ่าต่อมน้ำเหลือง ใช่
หรือแม้กระทั่งผนังเส้นเลือด มันเป็นได้หมดเลยนะคะ
อ่าคือเป็นได้หมด
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้ความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่แล้วก็มะเร็งบางทีเนี่ยมันก็คือไม่รู้สาเหตุว่ามาจากไหนด้วย
ชีวิตของเรา ใช่ค่ะ หาสาเหตุไม่ได้
นะ
แล้วก็ทำให้การรักษาเนี่ยบางทีก็ เออ มันก็เป็นกรณีใหม่ เป็นเรื่องใหม่ของทางวงการแพทย์
ค่ะ
ส่วนเราเนี่ยบางทีเราก็ เอ้ย เราต้องทำตัวยังไง
ค่ะ
หลายคนก็สงสัยก็ไปดูนะคะ เขาบอกว่ากรรมพันธุ์เนี่ยก็มีส่วนมีส่วนนะคะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมด
มีส่วนมีส่วนอืม
มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองด้วย
ค่ะ
อย่างกรรมพันธุ์นะ
ค่ะ
โอเค เราเกิดมา มันก็หนึ่งแหละ แต่สองก็คือถ้าเราเลือกปรับ ปรับการใช้ชีวิต
ถ้าเรารู้ว่าเรามีกรรมพันธุ์เนี่ยเราก็เอ่อไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องเป็นนะเพียงแต่ว่าเราเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นพี่ปุ้มว่ามันก็ทำให้เราได้ได้ดูแลตัวเองมากกว่าคนอื่นไง
อืม ค่ะ ใช่ ได้ ได้ระวังมากกว่าคนอื่น แบบว่ามันมีมีตัวเตือนอยู่นะคะ
เออ ใช่ใช่
กับบางคนที่ว่า เอ้ย ฉันไม่มี ก็รู้สึกว่าใช้ชีวิตสบายๆ จนอยู่มาวันนึงอาจจะ เออ มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นะคะฉะนั้นเนี่ย
นะ อ่า ใช
เมื่อกี้พี่ปุ้มพูดถึงเรื่องของอาหารการกิน
่ ค่ะ
นะคะ ก็เข้าเรื่องเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เอ่อก่อนที่จะไปเรื่องอาหารการกินเนี่ยค่ะน้องต้นเดี๋ยวขอคุยเรื่องเรื่องของเอ่ออยากให้คุณผู้ฟังสังเกตอาการนิดนึงดีไหม
ค่ะพี่ปุ้ม ดีค่ะ ด
อ่าสังเกตอาการนะคะเอ่อถ้าหากว่าใครที่มีอาการแบบนี้เนี่ย
ี อืม
คือเอาจริงๆเนี่ยคนที่อายุห้าสิบขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
คุณหมอบอกเลยว่าควรที่จะเข้าไปส่องกล้อง
อืม
ส่องกล้องตรวจมะเร็งลำไส้
ค่ะ
คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่บอกว่ามีประวัติที่ครอบครัวเป็นอันนี้นี่ก็ต้อง
อืม
ต้องดำเนินการเลย
ค่ะ
ห้าสิบเนี่ยต้องต้องจัดการเลยตรวจตรวจว่าเรามีไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม อื ม
เอ่อซึ่งบางคนเนี่ยก็คือห้าสิบปุ๊บก็คือไปตรวจแต่บางคนเนี่ยยังละเลยไม่ตรวจแล้วก็อาจจะต้องรอให้เกิดอาการอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะสังเกตตัวเองนิดนึงถ้าคุณมีอาการเหล่านี้นะคะอาการก็คือแบบว่าปวดท้องเรื้อรัง
อ๋อ อืม ค่ะ
แบบอุ้ยแบบปวดโดยแบบไม่มีสาเหตุอะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็ปวดอะไรเงี้ยปวดเรื้อรังแล้วก็มีอาการท้องอืดเรื้อรัง
อืม ท้องอืด
เออท้องอืดไม่สบายท้องอึดอัดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบเป็นแบบเรื้อรังเรื้อรังก็คือเป็นแบบไม่หายสนิทนะ
อืม เป็น ๆ หาย ๆ อยู่อย่างงั้น
เออเป็นแบบสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรือสังเกตเนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำเนี่ย
อา
เออเขาถึงบอกว่าชักโครกที่บ้านเนี่ยควรจะเป็นสีขาว
ค่ะ อ้อ ใช่
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็จะเห็นมีเนาะขายสีสีน้ำเงินเข้มสี
อา
แดงเข้มอะไรก็มี
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าต้องใช้เป็นสีขาวเพราะว่านั่นหมายถึงว่าเวลาที่เรา ไปทำธุระในห้องน้ำเนี่ยเราต้องดูนะน้องต้น
อืม มันมีความผิดปกติไหม
ใช่
อืม
เราต้องสังเกตนะต้องดูนะสีเนี่ยผิดปกติไหม
ค่ะ
เอ่ออย่างเช่นคนบางคนเนี่ยคือไม่เคยก้มมองตัวเองเลย
อาใช่
หรือบางคนอาจจะใช้ชักโครกสีเข้มเนี่ยมันก็มองไม่ถนัด
ค่ะ มองไม่ถนัด
ถ้าเป็นสีขาวนะมันจะมองเห็นได้ชัดเจน
ค่ะ
ใช่ไหมคะถ้าหากว่าเราถ่ายเป็นเลือด
อืม
ถ่ายออกมาสีดำโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้กินยาบำรุงเลือดหรืออะไรถ้าเรากินยาบำรุงเลือดโอเคเวลาถ่ายมันจะเป็นสีดำ
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติเราไม่ได้รับยาเหล่านั้นเนี่ยถ่ายเป็นเลือดไหมถ่ายดำไหม
อืม
เออน้ำหนักลดไหม
ค่ะ
มีอ่อนเพลียไหม
อืม
อ่าหรือบางคนเนี่ยท้องผูกสลับกับท้องเสีย
ผูกสลับเสีย
วันนี้ท้องผูกอีกสามวันท้องเสียอีกห้าวันท้องผูกอีกเจ็ดวัน้ท้องเสียอะไรแบบนี้อันนี้ก็ต้องพึงระวัง
อืม โอ เออ ค่ะ
อ่าและแม้แต่แม้แต่เรื่องการถ่ายออกมาเนี่ยคุณหมอเองเนี่ยก็ยังมีการเตือนนะว่าจริงๆอุจจาระเราบอกหลายโรคเหมือนนะน้องต้น
ลักษณะของเขาใช่ไหมคะรูปร่าง
ใช่ รูรูปร่างลักษณะขนาด
เออ
สีกลิ่นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้รังเกียจนะของตัวเองเนี่ยก็คือต้องหมั่นสังเกต
ใช่ ใช่ค่ะ มันบอกโรคได้จริง
อืม
ๆ นะคะ
นี่แหละอาการของเอ่อคนที่ คนที่เอ่อ สมมติว่าเราไม่แน่ใจว่าเราเป็นไหมแล้วเรามีอาการเหล่านี้แต่ไม่ใช่ว่าคนที่มีอาการเหล่านี้แล้วเฮ้ยฉันเป็นมะเร็งลำไส้
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ใช่ <laughs>
ไม่ไม่ทุกคน ไม่ใช่พอท้องอืดหน่อยแล้วอุ๊ยตายแล้วมะเร็งลำไส้แน่เลยอะไรเงี้ย
เออ บางทีเราทานอาหารที่มันมีกรดแก๊สมากเกินไป
อ่า
มันก็อืดได้
ใช่หรือบางช่วงบางคนก็แบบอุ๊ยวันนี้ท้องเสียอีกสามวันท้องผูกอะไรเงี้ยมันก็ใช่ว่ามะเร็งลำไส้ทุกคนคืออย่าเพิ่งกลัว
ค่ะ
นะคะถ้าคุณมีอาการเหล่านี้เนี่ยก่อนอายุห้าสิบเนี่ยคุณก็ไม่ต้องรอคุณก็ไปพบคุณหมอได้
อืม ใช่ค่ะ
แต่ถ้าคุณปกติดีนะแข็งแรงดีเนี่ยอายุห้าสิบปุ๊บคือมันอะไรที่อยู่ข้างในเรามองไม่เห็นไง
อา ใช่ๆ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพออายุห้าสิบเนี่ยควรที่จะไปตรวจ
ก็ไปหาคุณหมอ ใช
ส่อ่งกล้อง
<sighs> บางคนก็กลัวเรื่องการส่องกล้องเหมือนกันนะพี่ปุ้ม
นะ มัน
มันน่ากลัวไหมนะ?
มัน มันคงไม่น่ากลัวหรอก เพราะว่าเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการมัน มันไปไกลไง
อืม ค่ะ
กล้องที่เขาส่งโอ้ไม่ใช่กระบอกเท่าอย่างนี้ไง
<chuckles>
ใช่ป่ะ
เออ
มันแบบจิ๋วๆอ่ะ
เออ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่รู้สึกว่า ล ลังเลอยู่ว่าจะไปหรือไม่ไปดี ไปเถอะ
นะ
จริง ๆ ถ้ามีโอกาสอะไปเลย
ใช
ไม่ต้องรอให้อาการมันออกเยอะ
่
เพราะว่าอืม
ไม่ต้อง
มันอาจจะสายเกินไป
คือถ้ามีอาการเหล่านี้อย่างที่บอกว่าก็ไปปรึกษาคุณหมอ
อืม
เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นกระเพาะก็ได้
ใช่ค่ะ
กรดไหลย้อนก็ได้ หรืออะไรก็ได้ไง
ลำไส้แปรปรวนก็ได้นะคะ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องไปกลัว คือแบบ เฮ้ย อุ๊ย หมอจะ ท มันจะเจ็บไหม ต้องเจาะตรงนั้นตรงนี้ไหม
เออ
บางคนก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ นั่นแหละ แต่ถ้าเราสุขภาพดีแข็งแรง
ก็
ห้าสิบ
อืม
ปีนะ โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสเสี่ยงที่ครอบครัวเป็นเนี่ย อันนี้ไปเถอะค่ะ
ค่ะ
ไปหาคุณหมอ ไปตรวจมะเร็งลำไส้
ใช่ อืม
ถ้าคุณ ถ้า ถ้าคุณหมอตรวจเจอเนี่ย เอ่อ คือบางทีเท่าที่เคยคุยกับคุณหมอนะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าเขาไปเจออะไรที่มันผิดปกติ เป็นติ่ง
อื ม
เป็นอะไรเนี่ย เขาก็จะจัดการเลยนะเขาจะเคลียร์ให้เราเลยนะ
ค่ะ อืม ก็สบายสบายออกมาเลย
มีเคลียร์แล้วก็จะมีการเอามาตรวจว่ามี มีเชื้อมะเร็งหรือเปล่า
อืม นะคะ
อะไรเงี้ย ถึงถ้าไม่ใช่เขาก็จะเคลียร์ให้เราเลย เคลียร์ให้กับเราเลย แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็แบบสบายมากอะ ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล
เออ ไม่เสียเวลาด้วย
ไม่เสียเวลา
นะคะ
อ่า
มีโอกาสไปตรวจเถอะ เห็นอย่างงี้หนูก็อยากจะไปเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ ใช่ แล้วถ้าเกิดว่า เอ่อ พอตรวจแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้า เอ่อ <clears throat> ถ้าตรวจแล้วเนี่ย เผอิญเนี่ย คุณแบบว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอะไรเงี้ยอาจจะมีตุ่มนู่นนี่นั่น
อืม
ถ้า ถ้าคุณหมอดูว่าเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
คุณหมอก็จะ จะนัด จะนัดประมาณว่า ห้า ปีตรวจที หรือว่า หก ปีเจ็ด
อืม
ปีก็แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่วินิจฉัยของคุณหมอว่าจะต้องจะต้องกี่ปีตรวจทีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อืมอันนี้เป็นเบื้องต้นเบื้องต้นนะ
โอ้โฮ ค่ะ
อ่า
ไปสังเกตอาการตัวเองนะคะ อย่าละเลยทุกอาการที่มันเป็นน่ะ ไม่ใช่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันก็หาย
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ผ่าน
ค่ะ
ไป ไม่ใช่ บางเรื่องอาการป่วยมันไม่ได้นะคะทีนี้ก็อย่างที่บอกอะค่ะพี่ปุ้มขา
ค่ะ
มันก็จะมีเรื่องของอาหารการกินด้วย เหมือนเป็นตัว
ค่ะ
เป็นตัวเสริม หรือเป็นตัวกระตุ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าจะเกิดโรคหรือว่าจะไม่เกิดโรคเนี่ย
ใช่ใช่
สิ่งที่เราเอาเข้าร่างกายเนี่ยแหละ
อืม
สำคัญที่สุด
เรื่องอาหารกับเรื่องการออกกำลังกายนั้นต้นสังเกตว่า
ค่ะ
มันเป็นต้นเหตุของทุกโรค
ใช่
มันเป็นพระเอกที่สามารถทำให้เราห่างไกลทุกโรคได้ด้วยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แต่บางคนบอกว่าอุ๊ย
เออ
จะยุ่งยากไหมอะ ฉันต้องไปนั่งแบบสกัดน้ำผักอะไรขนาดนั้นไหม
เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่ ไม่ยากเลยนะคะ
ไม่ต้องขนาดนั้น
แบบว่าเป็นเรื่อง เบสิก ที่แบบว่าจริง ๆ เราอาจจะลืมคำว่า เบสิก ไปก็ได้
ค่ะ
จำได้ไหมคะว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่ชีวิตเราไม่ได้เร่งรีบเนี่ย เราทานอาหารแบบไหน
ค่ะ
เรามีผักเราก็มาต้มมาอะไรทาน
ใช่
นั่นแหละค่ะ ชีวิตแบบปกติ เบสิกๆ
คนต่างจังหวัดไง
นั่นแหละ อย่างงั้นเลย
ต่างจังหวัดนะ เออ อย่าง อย่างพี่ปุ้มเนี่ยมีบ้านอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม
อืม ค่ะ
แล้วก็เวลาตอนที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย เวลาเรากลับไปเนี่ย
อืม
คุณแม่ก็จะกินวิถีเดิมๆอ่ะ
อ้อ
คือเราไอ้พวกจังฟู้ดต่างๆเนี่ย ไม่ต้องเลย คือไปอยู่บ้านนี่จะกินฝีมือแม่
ค่ะ
แล้วก็กินอาหารที่เราเคยกิน อย่างเช่น น้ำพริกผักต้ม อะไรพวกเนี้ย
ใช่ปลาต้มปลานึ่งหรือแม้กระทั่งเอาป่ลามาทำเป็นน้ำพริกตำ
อุ๊ยมันดีจะตายเออใช
ๆ ๆๆ
ใช
โอ้
่
มัน มัน มันธรรมชาติ แต่พอชีวิตมันเร่งรีบ
นะ
เกิดอาหารพวกฟาสต์ฟูดขึ้นมา
คนเมืองไง คนเมือง
นั่นแหละค่ะ มันก็เลยทำให้โรคเนี่ยมันเกิดขึ้นกับกลุ่มคนเมืองค่อนข้างจะเยอะ
เออ ใช่
นะคะอ่า
ค่ะ
ก็เลยขอเตือนแล้วกันนะคะ ในเมื่อเราทราบถึงผลของการเป็นโรค ผลจากการรับประทานอาหารแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาหารที่ควรลดเลยนะคะ หรือถ้าเราเรียกว่าอาหารที่มันไม่เป็นมิตรกับลำไส้
อา
ไม่เป็นมิตรกับร่างกายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อแปรรูปค่ะพี่ปุ้ม
โอ
คุณผู้ฟังคุณผู้ช้มนะคะ
ค่ะ
ประเภทไส้กรอก แฮม เบคอน กุนเชียง อาหารเหล่านี้ที่มันไม่ได้แบบ คือถูกทำมาเป็นอะไรต่ออะไรแบบนี้ และมันเก็บได้นานๆ
อื
มันก็มีความเสี่ยงนะคะ
ม
ถ้าเป็นไปได้รับประทานให้น้อยที่สุด
ค่ะ ค่ะ
เพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะใส่สารกันบูดนะคะ
ใช
สารกั่นบูดก็คือหนึ่งในตัวก่อมะเร็ง
อา
นะคะ
แล้วมีสารอะไรอีกอะ เอ่อ อย่างเช่น ไส้กรอกเนี่ย บางทีมันใส่ เขาเรียกอะไรนะ
บอแรกซ์
เออ อะไรประมาณนั้นน่ะ
ให้มันกรอบเด้ง
เออ ๆ
อืมนั่นแหละ
ให้มันกรอบเด้ง ให้มันมีสีสวย
ใช่ ลูกชิ้นด้วย
ให้มันเก็บได้นาน
อืม หมูยอด้วย
อะไรอย่างงั้น
แต่จริงๆ ถ้าหากว่าเป็นปกติที่บ้านทำอะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เขาก็จะแค่เอาหมูมา ไม่ต้องใช้บอแรกซ์
อะฮะ
เขาเอาผสมน้ำแข็งอะค่ะ มันก็จะมีความหนึบเด้งอยู่แล้ว
อ๋อ เด้งดึ๋ง
โดยธรรมชาติคือไม่จำเป็นต้องใส่สารอะไรเหล่านี้เลย
อา ๆๆ
แล้วก็ทานก็คือทำแค่พอทาน ไม่จำเป็นต้องใส่สารกันบูดเพื่อให้มันอยู่นานๆ
ค่ะ อา
อันนี้คือไม่ใช่ว่า เอ้ย ของพวกนี้จะกินไม่ได้ แต่ถ้าเราทำผ่านแบบครอบครัวเราทำเองเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้ว่าอะไรที่เราใส่แล้วมันจะเป็นอันตรายเราก็ไม่ใส่ แต่ถ้าหากว่าเราไปซื้ออะ
ใช่ อา
บางทีเราก็ไม่สามารถจะรับประกันได้ว่าซื้อมาแล้วเขาต้นทางเขาเป็นยังไง
เออ ใช่ไหม แล้วก็
นะคะ
เอ่อ อย่างที่มี มีคุณหมอก็เคยเตือนประมาณว่า
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะมี เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ถ้าเราจะมีอายุยืนน่ะ เราเลือกกินอาหารที่มีอายุสั้น
อา
แต่ถ้าคุณกินอาหารที่มีอายุยาวเนี่ย
เราอายุสั้นนะคะ
เราจะอายุสั้น น่ะ เห็นไหม ๆ
นี่แหละค่ะ อาหารอายุยาว อายุยืนเขาใส่อะไรล่ะที่มันแบบอื้อฮือ
เออ
ให้มันดูสดอะทั้ง
นะ
ๆ ที่ข้างในมันแบบ มันน่าจะไปนานแล้วอะไรแบบเนี้ย
เออแต่แต่ใช่ว่าบางคนจะบอก อุ๊ย แต่เรา แล้วชีวิตฉันกื่น ตื่นมาเนี่ย เช้ามาฉันต้องกินแบบว่าไข่ดาว หมูแฮม ไส้กรอก ขนมปัง อะไรเงี้ย
อืม
ฉันกินแบบฝรั่ง อะไรเงี้ย แล้วยังไงล่ะแล้วชีวิตฉันจะยังไง
แหม
มันอยู่ยาก เอาจริง ๆ นะ ก็คือแบบว่าค่อย ๆ ลด
อาใช่ๆ
ค่อย ๆลดปริมาณ ไม่ใช่ว่าอยู่ ๆ ให้คุณตัดชึบ อย่างเงี้ย ไม่ใช่ ค่อย ๆ ลดลง แล้วก็อาจจะเหลือแค่อาทิตย์ละครั้ง หรือ สอง อาทิตย์ครั้ง อย่างพี่ปุ้มก็ยังกินนะ ไม่ใช่ไม่กินนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่กิน ก็ ก็ยังกินอยู่ แต่ว่าให้น้อยลง
อืม น้อยลงอย่างน้อยก็ให้ร่างกายได้มีโอกาสขับมันออกมา
อา ใช
นะคะเพราะว่าถ้าเหมือนร่างกายเหมือนแบบ
่
ถ้าเขารับทุกวัน ทุกวัน เขาก็ไม่ไหวนะ
ใช่
ไม่ไหวในการที่จะแบบ
เหมือนเขาโดนทำร้ายไง เหมือนถ้าเราเป็นแผล
ใช่แบบเอ๊ยเธอเอาอะไรมาอีก
ถ้าเราเป็นแผลอยู่เนี่ย เราไปแบบเอาอะไรจิ้ม ๆ ทุกวันแผลมันก็ไม่หายไงใช่ไหม
เออ ก็ไม่หาย เผลอ ๆ ก็จะเรื้อรังอีกอะนะคะ
อา
ต่อมาค่ะ เนื้อแดง
โอ
โอ้ยก้ลุ่มนี้นะคะ เช่นเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อแกะ
อา
อันเนี้ยเขา เขาแนะนำนะคะว่าไม่ควรกินเนื้อแดงเกินครึ่งกิโลกรัมต่อสัปดาห์
นี่ไงมันกินได้นะคะ ไม่ใช่กินไม่ได้นะแต่ว่าลดปริมาณให้น้อยลง
ใช่ แต่ว่าแค่รู้ รู้ปริมาณ หรือถ้าคิดง่ายๆเลยประมาณ
อา
สี่ขีดพอต่อสัปดาห์
สี่ ขีดต่อสัปดาห์ สี่ ขีดนี่ก็ได้สเต็ก หนึ่ง ชิ้น กินสเต็กสัปดาห์ละครั้งก็โอเคนะ
อ่า
ก็ยังได้อยู่นะ
ปกตินี่เวลาหนูซื้ออาหารตา เอ่อ อาหารที่แบบว่าเขา เขาแม่ค้าขายอย่างเนี้ยนะคะ
อา ๆ ๆๆ
หนูก็ได้รับแต่ผักนะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้เนื้อหรอก
อะฮะ
ใช่ <laughs> ก็จะตักน้อยอยู่เหมือนกันไม่
คืออ๋อ <chuckles>
ค่อย
คือแบบกินแกงเกิง อะไรงี้ใช่ไหม เขาก็ไม่ค่อยตัก
ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักที่เขาให้มาใบโหระพาหน่อไม้อะไรพวกเนี้ย
เออ
เนื้อสัตว์ก็ได้หนูว่าน้อยไม่ถึงสี่ขีดด้วยสำหรับหนู
น้อย น้อย <laughs> แต่ แต่ร่างกายคนเราน้องต้น
ค่ะ
เรื่องของโปรตีนก็ยังจำเป็นอยู่นะจ๊ะ
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่กินเลย แล้วก็ แล้วก็แบบว่าโปรตีนก็หาย
เออ
พอโปรตีนหายในกล้ามเนื้อเราก็จะหาย
กล้ามเนื้อ การทรงตัวแล้วจะลำบากตอนอายุเยอะเยอะ
อา ใช่
เยอะ เยอะ
ๆ เพราะฉะนั้นเรื่องโปรตีนก็ยังสำคัญอยู่
ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้วโปรตีนนะคะ พี่ปุ้มพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็มีโปรตีนจากพืชนะ
อา ใช่
มันก็เป็นตัวเสริมนะคะก็สลับกัน
ใช่ หรือถ้าหากว่าเราจะเลี่ยงเนื้อแดงอย่างที่น้องต้นพูดเนี่ย
ค่ะ
เอ่อหันมากินสัตว์ที่มีเนื้อไม่แดง
อย่างเช่นปลา
ไก่
ไก่ใช่
อา อกไก่ ไข่ขาว ปลาเต้าหู้
ใช่ ย่อยง่ายด้วย
อะไรเงี้ย
เอาจริงๆย่อยง่ายนะคะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมถึงจำกัดล่ะ
ย่อยง่าย ใช่
กินให้ไม่ถึงครึ่งโลครึ่งกิโลกรัมต่อสัปดาห์
อา
เพราะเขาบอกว่าพวกนี้มันมีไขมันอิ่มตัว
อา
แล้วก็มีสารประกอบประเภทฮีโมโกลบินที่เรียกว่าฮีมนะคะ
อา
อาจจะไปกระตุ้น
อา
อาจจะไปกระตุ้นตัวก่อของเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
แต่ถ้านำไปปรุงให้สุกด้วยความร้อนสูงๆเนี่ย กลุ่มของเนื้อแดงเนี่ยนะคะ เช่นปิ้งย่าง ไอ้ไขมันที่ว่าเนี่ยค่ะพี่ปุ้ม
อะฮะ
มันจะหยดลงไปบนถ่าน จากนั้นมันก็จะเกิดควันขึ้นมา
อ๋อ
และไอ้สารที่เกิดจากควันเหล่านี้ล่ะค่ะมันก็จะกลับมาทำร้ายร่างกายเราอีก
ค่ะ ใช่ เขาถึง เขาถึงเตือนไง ไม่ให้กินอาหารแบบปิ้งย่าง อย่ากินบ่อย
ค่ะ
เพราะว่าการปิ้งย่างเนี่ยบางทีมันจะมีเศษไม่ไหม้ติดมา
อา
แต่แม่ค้าบางคนเขาก็ตัดทิ้งนะ
ตัดทิ้งแต่จริงๆมันก็อยู่แหละจริงมันก็มีนะคะ
ตัดทิ้ง แต่มันก็ไม่หมดอยู่ดีไม่หมดเออ ไม่หมด
พูดถึงอาหารไหม้ พี่ปุ้มมาตรงนี้เลย อาหารไหม้เกรียม
ค่ะ
อันนี้เขาก็บอกว่าให้กินให้น้อยที่สุดประเภทปิ้งย่างรมควันหรือเอาไปทอด
อา
บางคนเนี่ยทอดจนแบบว่าเดี๋ยวไม่กรอบ เอาสักนิด เอาสักนิดจนมันไม่นิดแล้วค่ะ
ใช
ไหม้เกรียมนะคะมัน
่ หรือว่าการใช้น้ำมันทอดซ้ำ
โอ้โห นี่น่ากลัว
อา
น่ากลัวมากนะคะ ก็จะทำให้เกิดสารก่อมะเร็งเข้าร่างกายเราอีก
ค่ะ
โอ้ย เหนื่อย แต่เอาเป็นว่า <chuckles>
นี่ไงอา อาหารที่ควรเลี่ยงนะ นอกจากนั้นนะน้องต้น
ค่ะ
เวลาที่เราเป็นก๋วย เราไปกินก๋วยเตี๋ยวตามร้านเนี่ย บางคนชอบเติมพริกแห้ง เติมถั่ว ถั่วลิสงกับพริกแห้งเนี่ย
อืม ไอ้พวกก๋วยเตี๋ยวคั่วต่างๆ
ระวังเรื่องเชื้อรา
ไอ้พวกก๋วยเออ
ระวังเอ่อเรื่องเชื้อรา
นะ
เพราะว่าถั่วพวกเนี้ยถ้าเกิดว่าบางทีแม่ค้าเอามาเติม ๆ โดยที่ไม่ได้ล้างกระปุกใส่อะ
อาใช่ๆ
มันก็จะสะสมแล้วก็หมักหมม มันก็จะมีเชื้อราไง
จริง
อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น
ๆ นะคะ
เออ หรือว่ากินอาหารสุก ๆ ดิบ
น่ากลัวอีกเหมือนกัน
อา
พริกป่นด้วยนะคะ
พริกป่นด้วยไง พริกแห้ง พริกป่นอา
ก็มีเชื้อราด้วยนะอื่
ใชๆ
ม
นะคะ
แล้วก็รวมไปถึงน้ำตาล ขัดสีซะขาวมาเลย
เออ แป้งขัดสีต่าง ๆ ไง
อืม ก็อันตรายอีก
ใช่ไหม เออ นะคะ
ค่ะจริงๆ
มีอะไรอีกไหม
มาอยู่รอบตัวเราหมดเลยนะพี่
มีอะไรอีกไหม?
จริงหลายเมนูเลยอะ ก็ประมาณนั้น
ก็ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อา เรารู้แล้วว่าสังเกตอาการตัวเองนะคะ แล้วก็อาหารที่ควรเลี่ยง เพราะฉะนั้นมาดูอาหารที่ควรกินไหมล่ะ
ใช่ ง่ายง่ายค่ะพี่ปุ้ม
อา
คือตรงกันข้ามกับที่เราพูดมาตอนแรกทั้งห่มดเลย
ใช ก็คืออันแรกเลยเนี่ย กินให้หลากหลายจ้ะ
ค่ะ หลากหลาย
ไม่ใช่ว่าคุณจะกินแต่เนื้อแดง เนื้อหมูแบบตลอดทั้งเดือนทั้งอาทิตย์ไม่ได้
อืมไม่ดี
หลากหลาย สลับเป็นปลาบ้าง ไก่บ้าง หมูบ้าง
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ผักก็สลับสี
สลับ ถูก ผักเนี่ยต้องเป็นผักหลากสีนะ
นะคะ
ก็จะมีผักสีแดง
ใช่
สีเหลือง สีส้ม สีเขียว สีม่วง สีขาว
อืม
เห็ดเหิด อะไรได้หมด
ใช่ ได้หมดเลยนะคะ
อา
แล้วก็เอามาทำอาหารได้หลากหลายด้วย
ถูก
ไม่ใช่แค่ผักอย่างเดียวนะคะ พวกลูกเดือย ข้าวกล้องถั่วต่างๆนะคะ
ธัญพืชธัญพืช อา
ข้อดีของเขาเนี่ยคือมันจะเสริมกากใย
อา
ถ้าพูดให้นึกภาพกันง่ายๆ มันจะช่วยเรื่องของลำไส้ ให้มันมีการถ่ายคล่องมากขึ้นแล้วก็จะลดการสะสมของคราบเมือก
ค่ะ อา อา ใช่
ที่อยู่บริเวณผนังของลำไส้ต่างๆอันนี้พูดแบบให้เห็นภาพง่ายๆกันเลย
ใช่ค่ะ อา
นะคะ แล้วก็เรื่องของการรับประทานเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เนี่ย รับประทานวันละประมาณหนึ่งกำมือ
อะฮะ
หรือหนึ่งขีดต่อวัน
ค่ะ
ทานให้ได้นะ
อา
พวกถั่วอะไรแบบเนี้ยนะคะ
ค่ะ
ผักห้าสีพี่ปุ้มพูดไปแล้วนะคะ เมื่อกี้บอกว่าสีต่างๆนานา
อะฮะ
บางคนบอกว่าพริกไม่อยากกินเลยอะ
อืม
พริกมันเผ็ดอะ
ก็ไม่ต้องกินก็ได้นี่
ก็ไปกินพริกหยวกก็ได้
เออ
พริกหยวกกับพริกสามสีไหมคะที่มันไม่เผ็ดอะ
พริกอะไรอะ พริกพริกที่ลูกใหญ่ ๆ เขาเรียกพริกหวานไหม?
เออ มันก็ไม่เผ็ด
เออ มันก็ไม่เผ็ด
นะคะ
หรือคุณไม่ต้องกินพริกก็ได้นี่ สีแดงก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ แตงโม อย่างงี้
ใช่ ก็ได้ก็ไปได้สีแดงเหมือนกัน
เออไม่ต้องกินพริก ใช
นะคะ
่
โอ้ แล้วก็อาหารที่มีแคลเซียมสูงๆ อันนี้ก็จำเป็นนะคะ
อา
บางคนก็อย่าละเลยเรื่องของแคลเซียม
ใช่แล้ว
นมเอย ไข่เอย งาดำ งาขาว เต้าหู้ปลาตัวจิ๋วๆ
อา ใช
แค่ลเซียมนะคะ เพราะว่าจะสามารถป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็งได้ เอาใครจะคิดเพราะว่าพอพูดแคลเซียมคนก็นึกถึงแค่กระดูก
อา
แต่ลืมไปไหมคะว่าแคลเซียมช่วยในการป้องกันการเกิดมะเร็งได้นะคะ
อืม อา
แล้วก็แนะนำว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ สำหรับการได้รับแคลเซียมต่อวันสำหรับคนปกติอย่างเราๆแบบนี้อืม
อา นอกจากนั้นเรื่องของเครื่องเทศ โอ๊ยเมืองไทยเรามีเครื่องเทศเยอะแยะมากมาย
อืม สารพัดเลย
อย่างเช่น ขมิ้น
ขมิ้น
ขิง
ขิงข่า
ข่า กระเทียม
อื
โอ้ พวกนี้นี่มีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งนั้นเลย
ม แล้วก็ช่วยทำให้อาหารมันหอม
นะว่าแล้วเราจะไปกินอะไรดีเที่ยงนี้
อร่อย เที่ยงนี้เหรอคะ หนูซื้ออะไรมา <chuckles>
ไปกินสเต็กเนื้อไหมไม่ได้
อืม ไปสเต็กปลาดีกว่าพี่ปุ้ม
ไม่ได้นะเออโอ้ยน่าเสียดายเวลาหมดแล้วน้องต้น
อ้าว
นะคะในช่วงของสุขภาพดีมีสุขนะอ่ะวันนี้ก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งลำไส้นะ
ค่ะ ใช่
อาการเป็นยังไงควรจะสังเกตนะคะอาหารอะไรควรเลี่ยงอาหารอะไรควรรับประทาน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณน้องต้นนะที่ทำหน้าที่เป็นคุณหมอนะคะ
ขอบคุณพี่ปุ้มด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะแล้วก็สัปดาห์หน้าวันศุกร์นะคะจะมีคุณหมอมาคุยเรื่องอะไรติดตามได้ใหม่ในช่วงของสุขภาพดีมีสุขนะคะวันนี้บ๊ายบายจ้า
มีสุขค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สุขภาพดีมีสุขกับ สวพ FM เก้าสิบเอ็ด สนับสนุนช่วงโดยเวลาเปลี่ยนแต่เราไม่เคยสามแม่ครัวคุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยนสามแม่ครัวผูกพันอยู่คู่คนไทย